โคเบียจะกินเหล้าเยอะนะ
ประมาณ
ซีนนี่ซีนอันบิวไอ้ไม่บิวกินเรา
เฮ้ยเมื่อกี้ละเอิญมูกินแล้วนะเฮ้ยประมาณนี้เฮ้ยอย่ามาเถอะเว้ย
ผิดฟอร์มเนี่ยผิดฟอร์มเนี่ย
ไป ล้าง ล่างล่างแล้วก็ใส่น้ำเต้า
อ๋อคือบอกขวดใหญ่มันจะคือ
บ่ซ้ำนี่แหละค่ะ
บ่
กินผู้เดียว แล้วก็ประมาณว่าเฮ้ยอย่ามาอ่าบอกกันนี่เว้ยมีเมียแล้วเศร้าเราเว้ยสินะเขาแบบว่าเออโชคดีโชคดีอวยพรว่าโชคดี แต่สุดท้ายก็คือ เราจะเป็นซีนเปิดหัว
ซีนนี่เป็นซีนที่เห็นกับเนื้อกับตัว
กับเนื้อกับตัว แต่ว่าเราจะเปิดหัวด้วยที่มันเป็นมุมโดนแบบนี้คือ มันนอนแผลแผลแบบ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 อนาถโอหังแล้วเจ้าก็เลยแบบไปยืนมองเหมือนแบบว่า
เบี่ยงหลัง เบี่ยงหลังพี่น้องไม่ผ่านไม่ได้หยังเลย ลืมกดกล่องพี่น้องแบตเบิดของหนักจริง ๆ เลย อืมทีมงานมา เดี๋ยวพี่น้อง ไอเดี๋ยวข่อยไปเมียนเฮียนเมียนซ่านเขาทางเทียบอดเพิ่นไปอีหลีข่อยทีอยากอายเพิ่นพี่น้องไปเฮ้าเมียบ้านก่อน พี่น้องบ้านจากหันมาเฮียนข่อยขามมาหนึ่งสองหลังที่สามแมนเลยบ่ไก่จังเม็ดได้พี่น้องป้าโถ
ไอบิวคอยไม่ใส่ไอบิว
ฮะ
รอไปครับ รอไปครับ
รอไป
สุดยอด
เอ้ยรอไป
FC ถ่าถ่าถ่ายรูปน้ำบิวบองเลยเนี่ย
ฮะ
ถ่าถ่ายรูปน้ำบิวบอง
ป้าโถขาบิวบองเบิดเลยบ่
แม่นค่ะ
บ่มีพญายาคนเลย
ไม่ไทยน้องม
มองนี่ตัดออกให้เบิดเลยมันเถอะพี่น้อง บิวบองล้วนๆมักอยู่ที่สกปรกหกอันอันเอียงก่อน เอออร่อยหกสกปรกสิบมักมองใดก็มักบิวบองมองใดถามอีหลีแน่
มาคุณบอกค่ะ
บ่มีหมองทิม
แม่นค่ะ
โอ้ยเว้าปานนั่นติล่ะเดี๋ยวแต่ว่าบ่มีหมองทิมตัวเฮอเอ้ยคนคือกัน คือคือหูว่าเพิ่นมาไทยอยู่นี่
เห็นครับ
อืมแม่นอยู่กูว่าน่าถามเลยว่ะ
เรียนสั้นสิ
หึ
กินเงี้ยมา
กินได้เยอะบ่ล่ะ
กินได้ค่ะ
ผมว่างยาเบียร์หรอครับ
บ่
ใส่ใส่ยังไงซื้อ
ไหนกินผู้แรกเลย
ขันตายบ่ย่านได้ย่านแต่พ่อทรมานเนี่ยอืมเดี๋ยว เดี๋ยวไปเมียนเฮียนครับ เอาพี่น้องเมียนเฮียนจะเข้าก็อย่าอายเพิ่นโอ้ยเป็นผู้ใดมาบุกบ้านพญาผานมาที่นี่พี่น้อง
นี่แล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้ว
โอ้
โอ้ยบอสสวัสดีครับผม
ย โอ้ยว่าสิไปร้อยยังเล่าแม่เรามาแล้ว
สวัสดีคุณเน่คุณเบียร์ครับผม้
โอ ย
ป้าโถมาจับซ่านดังไปครับกูบาทเถอะวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ
สวัสดีครั้บ
ยข่อยอุตส่าห์ว่าสิร้อยไหม
เฮ้ยลอยยังไงอยู่ขางเฮียนข่อยทีนี่ป้าโถขันข่อยบอกขอมาอาบน้ำเนี่ยข่อยพลาดช็อตเด็ดเลย
เออ พระเจ้าอุตส่าห์ สายรายงานมาเลยว่ามานี่ไหมเย็นพยาผ่านนี่ไหมไปนี่ไหม
เออ แม่เนาะ
โอ้ยอุตส่าห์มาสวัสดีครับผม
ครับผม
ป้าดไปยังคำผ่านมาแล้วครับ
อันพี่น้อง เอ้ย
ติ่งมอไซค์มาแล้ว
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงเลยเนี่ยสำหรับหมู่บ้านพญาผานมันเถอะเพราะว่า
มึงดู
เพราะว่าอย่างตีได้เป็นส่วนหนึ่งของ MV
นี่
เพลงของไอแมนมานีวัน
เออ
คนเมากับมีหัวใจแหม
บอสโจก็มีหัวใจเด้
มีบ่
มีคือกันแหล้วเนาะมีความรู้สึกคือกันแล้ว
อืม เอาละแม่นผู้ใดนอนเด็ดๆ
อ้าผู้หนวดไหม
อะไรอย่างนี้ทายไป
พี่เพชรบ่ได้มานำส่งผู้จัดการมา
อืมนี่บอกพูดสิมา
เขาจะสั่นถือดาถือเอฟซีดาทั่วโลก
แมนบิวบองบองคือแบบมีหอดมาหอดบิวบอง
เออบิวบองอยู่นั่นดินั่งอยู่บนนี่
อยุพุ่นบ่
เดี๋ยวนี้บิวบองหิวเขาวตาไล่แล้วเดี๋ยวนี้ทากินเขาวน้ำผู้จัดการมาเดียวเพราะท่านได้สอดอยู่ไปกินเขาวไปสั่งอาหารเป็นชั่วโมงแล้วต้อมหิวเขาวที่เป็นร่มแล้วนะพูดเห็นบ่นั่นให้ลูกน้องมานวดให้อยืน
อืม
เตรียมกับเขาวไปให้
ย่านคนด่ามานะก็เลยมาแทน
บ่เตรียมไปทานแล้ว
ก็เลยมาน้ำกัน
อืมเตรียมกับเขาวไป
ฮะ
ไปหาแล้ว
ทานแล้ว
อยู่ไส
ขอบคุณสองร้อยโลเนี่ย บาท อยู่วัดนี่แหละครับ
จัดมัน
เดี๋ยวนี้ก็อันบอกกัน
พ่อใหญ่ผัน
สายรายงานอยู่ว่าบอส
บอก น้องๆกันแล้วว่าเขาเขาไปกินเขาเลยฮะ
เดี๋ยวสิไปเอาอยู่พุ่นเดี๋ยวบ่จัดเอามาพี่ได้บ่ เอามาพี่ได้บ่บ่แต่ว่าสิไปซื้ออยู่ มาเดียวไปซื้ออยู่เดี๋ยวนี้เขากล้องแต่ว่าจัดมานี่ได้บ่เดี๋ยวให้พี่สวนไปเอาเออ
เอามากินนี้เนาะ
แต่ว่ามันสิบ่เป็นข้าวกล้องไหมค่ะบ่มันสิเป็นอันพวก
แม่นกองไทยเฮา เออนั่นแหละอาหารนั่นแหละเอามานี่แล้วเนี่ย
กินหยังก็ได้จังสิเป็นบ่
ได้ได้ได้เด้อโอ้ขอหอนเด้อ
อืม โอ้ยเห็นตัวเป็นๆจนข่อยขนชิงลุกเลย
ป้าดดีใจครับมาหอดพ่อใหญ่คำผัน
คนวิ่งลูก
ครับ
เหตุผลของคนยิ่งลูก
เอาหันสายไล่งานข่อยมา
ป้ามีคนไปรายงานเจ้าดิ
แมนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านนี่ต้องผ่านหูผ่านตาข่อย
เสียบ่ว่าเอฟซีบอกกันว่ากับน้องจูแล้ววันว่ารีบอกกันแล้วว่า
อืม
ไปบุกบ้านพ่อใหญ่คำผันเนี่ยบ่นะ
อืม
โอ้ย เราเลยมาหากันพี่น้องแต่ว่าข้อยสิไปอยู่เด้
อืม
อันนี้บ่ได้เว้าเล่นเด้ข้อยสิไปอยู่เด้
เออ ไปอยุแต่ว่าบอกออกตัวไว้ก่อนเด้อ
เขาเจ้ามาขอเบอร์โทรมาหัน
บ่
เขาเจ้ามาขอเบอร์โทรมาหันนี่
เออ ว่าจังซี่
ว่าขอเบอร์โทรเจ้าเอาวางไหน
อืม ว่าที่จริงแล้วบ่ได้สกปรกเด้ แต่ว่าช่วงนี้เป็นงานบ่ได้กวดบ่ได้หยังซากกันเลยอย่าอย่าสว่าให้ให้แก้ข้าวให้น้ำแน่ว่า ที่จริงแล้ว ปกติแล้วสิสะอาดสะอ้านอยู่เออแต่ว่าช่วงนี้คือว่าบ่ได้นอนเฮียนสะเลยจักต้นผาป่าจักไม้สวรรค์จักอีหยังแน่
อืม
อืม นั่นล่ะ เอาจังสั่นพี่น้อง แล้วก็มีเดี๋ยวฝากแล้วตอนบ่โจอยู่ดอก
เร็วเดี๋ยวว่าคือเร็วแต่ว่าข้าวเดียวเนาะบ่คิดพ่อตอนนั้นครูร่มเนาะเป็นผู้ว่าเนาะเจ้าก็ไปรังหานน้ำกันบ่แม่นติ
อืม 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 แมนแต่แต่งานวังสะพุง
เอามีบัตรจำว่างั้นนี่
ฮะบ่เด้
บ่มี
แม
เอ้าบ่มาจำไม่ได้เข้าใจรับไปละแปดหมื่นแล้วบ่แม่นบ่
่
เอาคือสิแม
แปดหมื่นแล้วว่าเหลืออีกสองแสนมาจังสี่แหม่
แปดหมื่นแล้ว
ใจผู้ใด
ใช้เจ้าเหมือนนั่นแหละจะจำบ่ได้ตี
จำบ่ได้บ่โจจำบ่ได้แล้ว
แม่นบ่
แมน
แม่นอยู่บ่
เออช่วยโอกาสตอนเราจำบ่ได้เนี่ยเราไม่
อืม คุณพี่น้อง
โอ้ยฟางเจ้าคือเดียวเจ้าคือหากินง่ายแต่เดียว
สายข่อยสายข่อยรายงานมา เฮ้
นี่นี่นี่สายนี่สายให้
แปดหมื่นอยู่ไสวะ
กับมือนั่นล่ะข่อยก็ว่าบอสอันเฮ็ดมาเฮ็ดสัญญาบ่บ่บ่ต้อง อันมาจำบ่บ่บ่เอา
เอาบ่เอาจังได
บอสคือใจง่ายใจเต็มแท้บัดที่นี่ข่อยเลยว่ามันบ่บ่แล้วดอกมันค่าใจ เอาไปแปดหมื่นให้มันเหลือสองแสน
แม่นบ่วะ
เนาะอาจารย์ข่อยก็ว่าจังซี่กันแล้วแล้วบัดที่นี่
กูโลมอยู่ไสวะเดี๋ยว ข่อยโทรหากูโลมอยู่ทุกคน
หึ
แม่นบ่วะเงิน
เออ
โทรหา
แล้วก็ว่าสองแสนแปดนี่เฮาส่งข้าวสารบอดน้ำเด้อก็ว่าจังซี่ล่ะ
อ๋อคือที่จ้างได้ถือแท้ผู้อื่นเขาเจ้าสามสามแสนห้าสามแสนสี่สามแสนห้า
ฮะ
คือที่ว่าสองแสนแปดเดี๋ยวนี้ไม่เคยบอกราคานี่อยู่ตีเดี๋ยวนี้
บ่สองแสนแปดเฮาอันอันนี้กันน่ะอันครบนี่เก้ากันซื้อๆดอกพี่น้อง ที่จริงแล้วสาวน้อยอยังนี่เพิ่นรับอยู่สามแสนกว่าอืมครบนี่เก้ากันตั้งแต่โดนละละเราบ่ท่านเว้าฮอดซื้อๆ
เอาแมนอยู่ที่เดี๋ยวมีแปดหมื่นอีหลีบ่เดียวไม่ก็ผ่านเจ้าเดียว เจ้าอย่ามา
ฮะ
เว้าลินลินเลี้ยงหัวกับข่อยได้เจ้า
อืมเดี๋ยวนี้หัวแต่สิกลับมาจากโรงพักวันอาทิตย์ก่อนนี่เด้
เอาเป็นหยัง
เอาไปลงบันทึกประจำวันไว้
เรื่องหยัง
งานหลุด ป้าถึงโตก็เตรียมงานมาเดือนกว่ายัสว่าคิ้วหลุดเถอะพะนะ
อัน ซองนุชโพดนั่นบ่
เออ
มื้อนี้บ่มันเป็นสิบแปดมื้อนี้ติ
สิบแปดมื้อนี้ละ สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ยข่อยเห็นไตรลางเฮียนข่อยฟ้าวเลย นี่ผู้ทรงข่าวพ่อใหญ่บุญมา
โอ้มีคนไปส่งข่าว
อืมส่งข่าวส่งข่าว อืม
อย่าลืมพากันไปรีวิวถนนให้ได้ถนนเทศ
พี่ในเงินฟังอีสานรู้เรื่องไหม
ครับเพราะว่าถนน
มีแต่เมียคนอีสาน
คนใต้
เพราะว่าย่านหมาล่ำเข้าเขาก็สะดวก
อืม ก็เตะดูปกติ
เดี๋ยวนี้ตีแต่ตีแต่เมียอย่างเดียวเลยเดี๋ยวนี้เออ
คนอีสานเตะมาหลายแล้ว นี่พี่น้องนี่เงิน แล้วก็คู่เบียร์โอ้สุดยอดอีหลีผู้ใดยืนอยู่ท่าผู้หนอขอโทษเด้อบอเด้อ
ไม่ผ่านฝากเจ้าถือกล้องหลังเจ้าบาทเนี่ยเอา
หืม ฮะ
ลองมึงดูเอาอันนั้นก็ช่องบอกมาเสร็จแล้วกล้องนั้น
ถือกล้องให้ดู เอ้า
อ่ะ
มัน
บ่บ่ค่ะบ่เป็นหยัง
บอกว่าให้ลูกไฟ
เอา
ลูกข่อยมันจังหูจักมุ่งกัง
เห็นบ่นี่แอดมินไม่ไฟ
อันนี้ไล่สดป่ะนี่
เอา
เออในสุด
ล่าสุดแอดมินใหม่พี่น้อง
แอดมินไม่เจ้าร้องเป็นตอนนี้แอดมินกำลังมาแห้ง
อืม
เพื่อเจ้าอยากเป็นเป็นแอดมินน้ำข่อยเพื่อ
ข่อยข่อยว่าสิไปสมัครอยู่เด้
นั่นผมว่าแล้ว เอาล่องโบน้ำพีน้ำนองมึงผ่านบ่ผ่านเงี้ยกัน
เออ เออ นั่นแหละพี่น้อง
เออเบาแล้วก็กดกล่องสนับสนุนลังไปเลย
นี่มือเศร้านี่ มือเศร้านี่เป็นจังซี่
เออ
มือเศร้านี่
ปากพระแดกครับว่า
ก็สิบ่เอิ้นไปกินข้าว
เออ
เพราะว่าเห็นเพิ่นพายถุงยามนึกว่ามันเพิ่นมาน้ำพระ
โอ้
ก็เลยว่า เออเพิ่นมาน้ำพระดอกตี้จังซี่นะ
เออ เออ
นั่นล่ะพี่น้องนี่แอดมินหนุ่มพี่น้อง แล้วบัดที่นี่
ว่าแต่แกตีหา
อืม มาเบิ่งแอดมินผ่านกันนะคือบ่ว่าสิไปสมัคร
เดี๋ยวเดี๋ยวถือไปน้ำเนี่ย
หึ
ถือไปน้ำ
ถือไปใส่
บ่อันนี้ไหมนี่ไหม
โอ้ยนะ
ไฟไฟดินี่
ฮะโอ้ไวไฟบ่
ไฟไฟ แม่น
อย่างนี้ยายไล่ห้องวากๆอยู่
เฮ้ยห้องหยังนอนย้อนหยัง
ข่อยสั่งปิดสัญญาณเน็ตไว้
บู
ข่อยบ่ให้ลงคลิปเลย
เออ
อืม
บอสตอนไหนอย่าลืมไปอันรีวิวถนนไหนนะครับถนนที่ตัด
คือเฮ็ดเส้นบ่ยิ
ไปแล้วไปแล้วพ่อใหญ่คำผานไป
ซื้อไม้เขาไปวัดไหม
บ่
แล้วเนี่ย
อ่า
ครับครับครับเดี๋ยว
แอดมินผ่าน
ลุงเบิง ลุงบุญโทรบอกแม่ครัวเอาข้าวปุ้นกับอัน
สวัสดีครับสวัสดีมื้อนี้มาโพทางช่องใหญ่เลย
กับทอดไก่กับตำหุ่งออกไปให้เพิ่นกินอยู่
แมนบอบอส
แม่นครับ
พี่ไหม
อันนี้ยูบ่คือคือเพจ
แม่นครับเดี๋ยวมีอาหารมาพี่เลยครับนี่
ยูทูบเนาะ
ครับเขาสั่งกับเพิ่
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้บิวบองสิเป็นลมแล้วบิวบองหิวเขาวเดี๋ยวนี้
นสั่งกับ
สาวหน่อยเพียบันแพง
กับแม่ต้อม
ขอฝากเนื้อฝากตัวในเด้อพี่น้องเด้อครับคือจังใดกะสี
ช่วงไปซื้อเขาเป็นชั่วโมงเลยนี่โอ้ย
กะสีไปเป็นแอดมินทางสาวหน่อยเบิ่งเพิ่นว่าเงินดีอยานี่บอสโจเสนอมาว่าข้าเจ้าเฮ็ดได้อีหลีที่ขอให้เดือนละแสนห้าพะนะก็เลยว่าว่ามันสิบ่พอเฮ็ดอยู่บ่ขาดทุนแน่ก็บ่เป็นหยังดอกเพราะปกติเฮาเฮ็ดทางพี่เขาก็ได้200,000เฮาขาด50,000ซอยองค์กร เพราะว่าบอสโจเรามักทัศนคติ เออเรามักทัศนคติคันฮักองค์กรอีหลีแล้วแม่นแพงบ่ได้เราก็จ้างมันเถอะ
ตกลงไว้เขาเอากับเขามาส่งอยู่นี่เห็นปะ
เนาะบอส
ว่าแต่
เออ
ที่
ปากประ
เอา
อยู่นี่โดน
แดกวะ
เอาตำบักหุ่ง
เติบอยื่นปะ
ไอ้ละการ
ไอ้
ทอดทอดไก่กับส้มตำ
อะโทษโทษหานั่นทางแม่ครัวเอากับเขามาส่งบอสทางพี่
เฉพาะบ่เออทอดไก่ส้มตำ ไอ้ไอ้ข้าวปุ้นข้าวปุ้นประมาณประมาณ
แมนแมนแมนเอามากินพี่โดนนักแสดง
ครับครับครับ
จะคนค่ะบอ
เนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
นี่นี่เอาตีไปสามสิบ
ประมาณนี่ล่ะมีซ้ำนี่ล่ะ
ตีไปสามสิบกลมๆท้ายแล้วไปนี่บอส
บทท่านไทยเลย
อุ้งอิงมาท่านมาแมันบอ
ของเริ่มว่าบ่ายสองเนี่ยนำเพชรนัดบ่ายสองนัดลูกสาวบ่ายสอง
อาบน้ำที่อาบน้ำจังหยังจังเนี่ยไป
เรียบร้อยแล้วเพื่อนนอนอยู่แถวพนมไพรเพื่อน
เอฟซีมาถ่าเจ้าเบิดมือมานี่
คือแต่มีคนมองหมดแล้ว
อยู่งาน ฮะ
คือแต่มีคนมอง
โอ้ยข่อยก็ว่าแมันบ่มีหม่องย่างพุ่นแล้ว
เรียนบ่
แม่นขอบคุณสำหรับ อ่า6,191 ท่านตัวนี้ มาทักทายกันพี่น้องกับปั้นทุบดินครับโอ้ยคอมเมนต์คอมเมนต์นี่หนักจริง ๆ ทายสาวหน่อย ทายสาวๆหน่อยแอดดิอืมสาวๆอยู่ทางใดเนาะบัดที่นี่เดี๋ยวถ้าพี่น้องสาวๆเพิ่นออกไปงานเบิดแล้วแม่ หาสวยๆเลยเสร็จแล้วบัดที่นี่แล้วพี่น้องพามาเบิ่ง
แต่อ่าสิ่งที่ห้ามหลักๆอะ ห้ามเอาเด็กหน่อยเขาห้ามเอาพวกมีดพวกปืนพวกหยังห้ามพูดคำว่าเลือดห้ามพูดอะไรก็แล้วแต่
อืมที่มันสิผิดกฎ
มันผิดกฎ ห้ามใส่ชุดนักเรียนห้ามห้ามหลายอย่างสวัสดีค่ะ
คือสิเห็นจนข้างแล้วพี่น้อง
ค่ะแล้วค่ะ
ผู้เบียร์
อยากกินทุกมือค่ะ
อืมอันนี้ช่องสาวหน่อย
คุณอะบิวบอง บิวบองป้าเอฟซีบิวบองค่ะ บิวบองทำไมเศร้าจังคะบิวบองทำไม
โอ้ มันบ่ได้เศร้ามันเมาค้าง
เอาบอกค่ะ
เขาว่านี่พระเอกอันพระเอกเอวี่มาแห้งสุดๆเลยเด้ตอนนี้
แมนค่ะ
บิวบอง
ผู้ใดให้ในสื่อเจียวบอกผู้ใดอั่นอ่ากำลังหายาลดน้ำหนักตอนนี้นะคะ บิวบองเด้อ
แต่ว่ามันแมนอีหลีบอ
กินละทีค่ะ
บออันที่ว่าบิวบองนี่แหม
เอา
แล้ว
ไออีหยังก่อนเพิ่นว่าอีหยังนออันกินเหล้าเต็มแปดสกปรกเต็มสิบอีหยังจังซี่ล่ะข่อยอ่านเบิ่งอยู่มื้อเช้านี่อืมบ่บ่ปานนั้นพี่น้อง
ช่องใดนี่ช่องใด
ช่องอันช่องช่องใหญ่อืมเดี๋ยวเทศมันบ่เหม็นปานใดเนี่ยล่ะบ่เหม็นปานใดผู้เบียร์สวยสวยพยาผ่านถึงเลขว่าโอ้ยอย่ามาเว้าเรื่องเลขกับข่อยพี่น้องงวดใดงวดนั้นน่ะคันข่อยถึงเลขไปก็จ้างรถแห่สาวน้อยต้นละเว้ย
ทดสอบแอดมินไหม
อันนี้ช่องใดเนี่ยอันนี้ช่องใดนี่ช่อง
ทดสอบแอดมินใหม่
ส่งได้ครับ
ไหนเนี่ย เอ้าไม่รู้ เรียบร้อย
อร่อยหกสกปรกสิบอ๋อ อร่อยหกสกปรกสิบ.